เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Vanguards นะครับ และนี่คือ Noob to Pro อี พี ที่ สาม นะครับนะ โอเคนะครับ เนื่องจากอ่า อี พี ที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการอ่า Evo ตัวนู้นตัวนี้ไปเนาะเออแล้วก็ไปทำการ เอ เอฟ เค มานะครับนะตอนตอนนี้นะครับเลเวลเจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะอืมโอเค แล้วก็สามารถใส่ตัวได้ครบ หก ช่องแล้วด้วยนะเออโอเคไปก่อนที่จะไปอัปเดตทีมกันนะครับ ฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคไปเดี๋ยวเรามาอัปเดตทีมล่าสุดของผมกันดีกว่านะครับ ว่าทีมของผมเนี่ยไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับอ่าซึ่งตอนนี้นะครับผมได้ทำการเก็บอ่าเลเวล Battle Pass จนเลเวลห้าสิบ แล้วนะครับอ่าได้มาถึง สอง ตัวเรียบร้อยแล้วเนาะเออแต่ว่ายังไม่ได้ Evo เจ้าอาลาดินนะครับนะโอเคอย่างแรกเลยนะครับ ผมได้ทำการ Evo เจ้าจูดาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็สุ่มได้เป็นอ่าในส่วนของ Monarch มานั่นเองนะครับนะซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจสุ่มนะมันมันได้เองนะครับนะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นซองยินอูนะครับผมได้ทำการสุ่มได้เนาะแล้วก็เป็น Monarch เรียบร้อยแล้วนะครับนะโอเคแล้วก็อีโวไปแล้วนะครับอ่าทีนี้ก็เหลือทำเป็น Vanguard นะแล้วก็เป็นอีกิทนะครับทุกคนนี่ล็อกไว้ก่อนนะครับนะทำการ อีโวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะหลังจากที่ไป เอ เอฟ เค มานั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของอาลูคาร์ดนะครับผมก็ได้มาแบบงงๆเหมือนกันนะนี่
The bird of Hermes.
ได้มาแบบงงๆเลยนะครับอาลูคาร์ดนะแต่ว่ายังไม่ได้ อีโวนะครับอ่ะแล้วก็อ่าไปทำการ อีโวในส่วนของเซเบอร์นะครับมีอูริวกับอิจิโกะนะครับเป็น อีโวเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็สุ่มได้ buff ลุงเป็นเดดไอทั้งคู่ด้วยนะครับเนาะโอเคนะก็ทีมล่าสุดก็ประมาณนี้นะครับนะก็ไม่มีอะไรนะโอเคมาในส่วนของ อี พี นี้นะครับผมจะทำการไปลง dungeon นะครับหรือว่าดันมดเนาะเพื่อทำการ Evo ซองยินอูให้เป็นระดับ Vanguard นั่นเองนะครับทุกคนนะซึ่งผมก็ไปทำการลงมาแล้วด้วยเซตทีมนี้นะก็ผ่านได้แบบสบายๆนะครับนะซึ่งเซตทีมที่ผมจะนำไปลงนะครับก็จะมีเบจิต้านะครับนะจูดาสนะแล้วก็อิจิโกะเอ้ยไม่ใช่อิจิโกะอ่าซองยินอูนะครับแล้วก็ตัวเงินสองตัวแล้วก็ตามด้วยอิจิโกะนะครับนะซึ่งในดันมดนะครับผมแนะนำให้ใช้อิจิโกะด้วยนะเพราะอิจิโกะเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับในดันนี้นะโอเคไปไปเดี๋ยวเราทำการไปลงดันมดได้เซตทีมนี้กันดีกว่านะครับนะนี่อ่ะเผื่อแบบเออเซตทีมนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับไม่มี Monarch ก็ผ่านได้นะเออไม่จำเป็นที่จะต้องมี Monarch นะครับ ไม่มี Monarch ก็ผ่านได้ชิวๆนะ อ่า ปัจจัยสำคัญในเซตทีมนี้นะครับ ก็จะเป็นอิจิโกะกับอ่าซองจินอูนะครับ เนี่ยมาถึงเราก็เลือกเป็นอันนี้นะครับอ่ะ อ่าเราก็หันหน้าไปทางนู้นเนาะ ก็วิธีการเล่นนะครับ ก็คล้ายๆเดิมนะ แค่ผมไม่มีเซตทีม อ่าพวกชาแฮอินอีกิทอะไรพวกนั้นเนาะ ผมก็ใช้เป็นเซตนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเค ซึ่งอีกิทผมมีแหละแต่ว่าผมไม่ได้ปั้นเนาะ ก็เลยใช้เป็นตัวละครเหล่านี้ในการลงแทนนะครับ โอเค แล้วก็ ไอ ดี นี้นะครับ ปลดล็อกผมอยู่อย่างหนึ่งนะ ก็คือผมสามารถสุ่มได้ Monarch แล้วนะ เออ เป็นอะไรที่ผมภาคภูมิใจมากๆเลยนะ แต่บัฟลุงตัวอื่นเนี่ยไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่เลย ได้ Monarch มาสองตัวคือสบายมากเลยนะ อ่ะอ่ะเราก็วางตัวตังไปนะ ช่วงต้นเกมนะไม่มีอะไรมากนะครับ รอวางอิจิโกะ อ่ะวิธีการเล่นก็จะคล้ายๆเดิมเนาะ ก็วางตรงนี้เนาะ แล้วก็เอาอ่าซองจินอูไปวางข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับนะ ใครไม่มีอ่าเบจิต้านะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นชาแฮอินนะครับอ่า หรือว่าจะเป็นเซเบอร์ก็ได้นะครับ แต่ว่าอิจิโกะเนี่ย จำเป็นต้องมีนะครับ ไม่มีไม่ได้นะ ในโหมดนี้นะ อิจิโกะเนี่ยเป็นตัวละครที่จำเป็นมากๆนะครับ ส่วนจูดาสนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวละครอื่นก็สามารถใช้ตัวละครอื่นแทนได้นะครับ เพราะว่าไอ ช่องนี้มันไม่ได้ล็อกนะครับ ว่าจะต้องเป็นจูดาสนะ ซึ่งผมปั้นจูดาสมาผมก็จะใช้จูดาสละกันนะครับ ในส่วนของวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป โอเค นะซึ่งอิจิโกะได้ buff Dead Eye มาได้มาเมื่อกี้เลยนะครับ ก่อนเปิดคลิปนะ เออผมไปสุ่มเล่นๆมาได้เฉย โอเค อ่ะเราก็วางตัวกันบ้านตรงนี้ไปก่อนเนาะไม่มีอะไรมากนะครับ ช่วงต้น อ่ะโอเค อ่านี่ มันก็จะประมาณนี้นะมันก็ไม่มันไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับการลงดันมดนะเออซึ่งทีมใครที่ไม่โหดก็สามารถลงได้นะครับนะมันก็เป็นอะไรที่แบบชิวๆไปนะครับ อ่ะ อี พี นี้ก็ผมคิดว่าก็ยังยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะอืมแต่ อี พี หน้าเนี่ยมันเริ่มละเพราะว่าผมเนี่ยจะได้ซองจินอูระดับ Vanguard มานะครับผมสามารถที่จะโซโล่ได้เกือบทั้งหมดเลยนะอืมถ้าเกิดว่ามีซองจินอู Vanguard นะ ผมจะเทพทันทีเลยนะครับ นะแล้วก็สำหรับใครที่รอ All Star X นะครับ วันเสาร์นี้นะจะเปิดแล้วนะครับทุกคน เรามารอเล่นไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับ All Star X นะ ผมคิดว่าเป็นอะไรที่ น่าตื่นตาตื่นใจนะครับสำหรับ All Star X นะ อยากเล่นว่ะเอาสไตล์พูดแล้ว โอเคไปอัพตังไปนะครับในจังหวะนี้นะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับโหมดนี้เนาะก็ เล่นการเล่นนะครับก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะไม่มีอะไรต่างไปจากเดิมเลยนะครับแค่ เซตทีมเนี่ยไม่เหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคือถ้าเรามีตัวละคร สักนิดหน่อยเราก็สามารถลงได้นะครับ ไม่มี Monarch มันก็ผ่านได้นะครับเพราะผมไปลองมาแล้วนะ อ่ะ โอเค ในส่วนตรงนี้นะถ้าเกิดว่าไม่ใช้จูดาสนะครับก็ใช้เป็นอีกิตก็ได้เนาะเออแต่ถ้าเกิดว่าถ้าใครไม่มีอีกิตก็แนะนำให้เป็น ตัวหาง่ายๆนะครับแบบชาเซเบอร์อะไรพวกนี้นะครับ ต้องเริ่มอัพแล้วมัน มอนเริ่มเยอะ โอเคนะครับในส่วนของ wave ที่เจ็ดนะเราจะเริ่มอัพอ่าอิจิโกะกันนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวบ้านแตกนะ เราจะอัพอิจิโกะไปจนถึงขั้นที่ห้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครตังเหลือนะครับเอา หาย ไม่ไม่ไม่ โอเค เริ่มกันใหม่เลยก็แล้วกันเนาะอืม โอเคเดี๋ยวผมก็บอกวิธีการเล่นไปด้วยเลยก็แล้วกันนะครับเผื่อแบบว่า เอ่อ มันเล่นแบบ เอาเอาแบบอิงจากคนที่ไม่มี Monarch นะอืม ถึงผมจะมี Monarch แต่ว่าผมก็สามารถ อิงจากคนที่ไม่มี Monarch ได้เหมือนกันนะอืม มันฟังดูงงๆไหมเอออาจจะงงนะ อ่า นะครับอ่ะ คือผมแนะนำให้มาทำกันจริงๆนะสำหรับซอง Vanguard เนี่ยคือถ้ามีแล้วชีวิตคุณเนี่ยจะสบายไปทั้งชีวิตเลยนะในการเล่นเกมนี้นะครับ อ่ะมันเป็นตัวละครที่โหดมากนะ โคตรจะแนะนำ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มวางอิจิโกะใน wave ที่สามกันนะเออ โอเคมา อืม ตังไม่เด้งเลยว่ะ อืม โอเค อ่ะโอเคกด skill ไปนะครับทุกคน อ่ะ เรามาวางฝั่งนี้ นะครับเราจะต้องวางให้รอบเสานะเพราะว่ามันจะได้เคลียร์มอนได้หมดเนาะ อืม โอเคผมแนะนำให้เลือกเป็นอันนี้มานะครับไอ Exterminator นะเพราะว่า ทุกครั้งที่หลังมดเปิดเนาะมันจะได้เพิ่ม damage ให้เราด้วยนะครับ หรือใครจะเลือกเป็น Monarch ก็ได้นะแต่ว่าวิธีการเล่นมันก็จะต่างไปจากนี้นะครับ เขาเลือกเป็น Monarch นะ เอ่อไว้ฝั่งนี้แล้วกันโอเคไปเรากลับไปอัพตัวตังกันต่อ โอเค ประมาณ wave ที่เจ็ดนะครับ เราต้องอัพอิจิโกะนะ ให้ถึงขั้นที่ห้านะครับ เพราะว่าอ่ามอนเนี่ยมันเริ่มเดินออกมาเยอะนะ พอมอนเดินออกมาเยอะนะครับ เราจะ เคลียร์ไม่ทันนะครับทำให้บ้านแตกได้แบบเมื่อกี้นะ เออ เมื่อกี้ผมลืมอัพ โอเค รอบนี้ไม่พลาดละ แหม ให้อิจิโกะเป็น buff อื่นที่ไม่ใช่ Dead Eye น่าจะดีกว่านี้ แต่ไม่เป็นไร เพราะผมโหดอยู่แล้ว อ่ะอ่ะตอนนี้ก็ฟาร์มตามไปก่อนนะครับ รอประมาณ wave ที่เจ็ดนะครับอ่ะแต่พอ wave ที่สิบนะครับ เราจะทำการไปวางเจ้าซองจินอูข้างหน้าตรงนู้นนะครับ นะ แล้วก็จูดานด้วยนะครับ วิธีการเล่นมันก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็แค่วางวาง up up อาจจะต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราอาจจะต้องปั้นทีมมาดีด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย damage มันไม่พอนะครับทำให้บ้านแตกได้แบบเมื่อกี้นะเออแต่เมื่อกี้เนี่ยผม อันนี้นะครับ ไม่ได้อัพ บ้านเลยแตก โอเค ไป เดี๋ยวรอ wave เจ็ดนะครับ เราจะเริ่มอัพอิจิโกะกันนะ ผมแนะนำให้ทำนะครับอิจิโกะนะ ไม่งั้นนะลงโหมดนี้ยากนะครับนะถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนาะหรือว่าคนที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ แนะนำให้ไปทำอิจิโกะมานะ แล้วก็มาลงโหมดนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ทำซองจินอูระดับ Vanguard อ่า โอเคมาเดี๋ยวเราผมอัพอิจิโกะก่อนประมาณนี้ อัพไปนะครับให้ถึงอ่าประมาณสักขั้นที่ห้าขั้นที่หกนะครับอืม นะหรือจะอัพไปถึงขั้นที่เจ็ดเลยก็ได้นะครับอืม อืมผมว่าอัพถึงขั้นที่เจ็ดเลยดีกว่า นะครับเพราะว่าขั้นที่เจ็ดของอิจิโกะเนี่ยมันจะตีเป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็ เอ แอล อี เนี่ยมันจะใหญ่มากๆนะครับมันทำให้อ่าเคลียร์มอนได้ง่ายนะอืม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันอ่ากว้างขนาดไหนนะ โอเค เดี๋ยวในส่วนตรงนี้ผมขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเอฟเฟกต์เนี่ยมันเริ่มจะตะการตาเกินไปละ อืมโอเค นะครับอ่ะเรามาอัพถึงตรงนี้เนาะอ่ะค้างไว้สักหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เรากลับไปอัพตัวตังต่อนะครับ อ่ะเพื่อที่อ่าเราจะได้ไปวางซองจินอูนะครับใน wave ที่อ่าสิบนะครับ โอเค ไป อืม ไปครับอัพไปชิวๆนี่นะครับพอเรามีอิจิโกะถึงขั้นที่เจ็ดสักหนึ่งตัวนะครับนี่เราก็เคลียร์มอนสบายเลยเห็นไหมวงของอิจิโกะนะครับมันจะเป็นอ่าแบบนี้นะเออการโจมตีของมันเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ มันทำให้เราเนี่ยเคลียร์มอนได้ง่ายมากๆเลยนะอืม แต่ถ้าเกิดว่าอ่าตัวเดียวไม่ไหวนะครับผมแนะนำให้อัพเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะครับนะ เพื่อเป็นการกัน กันมอนหลุดเนาะอืมอัพอีกสักตัวหนึ่งนะ โอเค แล้วก็ในส่วนของอิจิโกะนะครับ ผมจะไม่อัพตันนะ เพื่อที่มันจะได้อยู่ในการโจมตีเส้นตรงแบบนี้นะครับเวลาเคลียร์มอนเนี่ยมันจะได้เคลียร์ง่ายๆนะครับ เพราะว่าขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นอ่า Circle เอ โอ อี นะ ถึงแม้ว่าอ่าวงมันจะใหญ่กว่าของเบจิต้าก็จริงนะครับ แต่ว่ามันอืมมันเคลียร์มอนไม่ทันนะครับอ่ะมา เอฟ สิบ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มวางซองจินอูตรงนี้นะ แล้วก็ตั้งเป็นบอสนะครับนะ เพราะว่าในโหมดนี้นะครับ ยิ่งบอสตายไวนะครับ พวกอ่ามดพวกนี้มันก็จะหายไปเลยเนาะ มาเดี๋ยวเรากลับมาอัพตัวตังให้ครบเนาะ แล้วก็ทำการอัพอิจิโกะให้ถึงขั้นที่เจ็ดกันนะครับ อัพไปนะครับ ในส่วนของตรงนี้ โอเค ไปเดี๋ยวเราอัพอิจิโกะตัวที่สามนะครับ ให้ถึงขั้นที่เจ็ดนะ โอเค ไหมมอนมาเริ่มเดินชิดบ้านนะครับ อ่ะ แล้วก็จะมีมอน อ่า ที่เป็นพวกกัน Full เอ โอ อี นะครับ ไอมอนพวกนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากสำหรับเรามากๆเลยนะ อัพไปนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนาะ เราต้องเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่ามอนเนี่ยค่อนข้างที่จะเดินไวนะ เออ โอเค ทันปะวะกองเนี้ย โอเค ทันอยู่นะ ผมจะเพิ่มระยะไปแล้วกันนะครับ โอเค นี่นะครับ อิจิโกะก็อ่าขั้นที่เจ็ดทั้งทั้งสามตัวแล้วเนาะ ก็ทีนี้ก็สบายแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็ไปเริ่มอัพซองจินอูนะครับ กับจุดดาร์ต่อได้ นี่ เราสามารถใช้ตัวอื่นแทนจุดดาร์ได้นะ เออ อย่างที่บอกไปนะครับ เออ ถ้าทุกคนมีชาแฮอินนะครับ ผมแนะนำให้เอาชาแฮอินมาวางคู่กับอิจิโกะตรงนี้เนาะ แต่ของผมไม่มีนะครับ ผมเลยใช้เป็นเบจิต้าแทนนะ เพราะว่าชาเนี่ย ถ้าเราอัพไปแล้วนะครับ มันจะตีแบบว่ายังไง เกือบเกือบฟูอ่ะ เออ เกือบเกือบวงกลมหนึ่งอ่ะ อืม ระยะการตีของชานะครับ มันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย องศาเนาะ เออ ตีรอบด้านยกเว้นท้ายทอยนะครับ อืม อ่า นี่ ในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคิดว่ามันไม่ทันนะ ก็ให้อัพเบจิต้าช่วยไปนะครับ ซึ่งในส่วนของเบจิต้านะครับ ผมจะอัพไปถึงขั้นที่เจ็ดนะครับ ใช่ไหม น่าจะเจ็ดเนาะ ที่ไม่ใช่ขั้น อ่า ที่มันเป็นเส้นตรงอ่ะ นี่นะครับ ผมจะอัพถึงแค่ขั้นที่ อ่า เท่าไหร่วะ ขั้นที่แปดนะครับ อ่า ผมจะอัพถึงขั้นที่แปดพอนะ นี่ มันก็จะเป็น Circle เอ โอ อี แบบนี้นะครับ โอเค อัพไปนะครับ ถ้าเกิดว่าคิดว่าไม่ไหวนะ ก็ให้ทำการอัพเบจิต้าช่วยนะครับ เพราะว่าอิจิโกะเนี่ย มันเคลียร์มอนคนเดียวไม่ไหวอยู่แล้วเนาะ เพราะมาจากหลายทางนะครับ โอเค อัพไป อัพไป อัพไปครับ อัพไป โอเค ผมจะต้องอัพอิจิโกะให้ถึงขั้นที่เก้านะ จะได้เคลียร์มอนได้แบบ easy กว่านี้ โอเค ปะ ชิลเลย ถ้าคือ ถ้าเกิดว่าเราเคลียร์ตรงนี้ แบบ อ่า ได้แบบชิวๆนะครับ ก็ทีนี้เราก็ผ่านได้แบบสบายๆแล้วนะ อืม เพราะบอสมายังไงเราก็จัดการได้แป๊บเดียวนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเราอัพอิจิโกะถึงขั้นที่เก้ากันดีกว่า นี่ โอเค ระยะมันก็จะไกลขึ้นนะ อืม ทำให้เราเคลียร์มอนได้แบบง่ายขึ้นนะครับ อืม อ่า ผมจะไม่อัพขั้นสุดท้ายนะ เพราะว่ามันจะเคลียร์มอนได้ไม่ทันนะครับ โอเค ในส่วนของเบจิต้าเราก็ข่าวไปที่ขั้นที่แปดพอเนาะ โอเค รอตั้งเด้งนะ ในจังหวะนี้ โอเค โอเค ไป กลับไปอัพซองกันต่อ ไม่ได้อัพสักที ผมคิดว่าน่าจะชิลแล้วนะ ตรงนี้ อ่ะ ก็คอยดูด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวเนี่ย เราต้องอัพเบจิต้าช่วยนะครับ เพราะเบจิต้าผมยังไม่ได้อัพอีกสองตัวเลยนะ แต่น่าจะชิลแล้วล่ะ เพราะอิจิโกะมาถึงอัปเกรดที่เก้าแล้ว อ่ะ น่าจะเคลียร์มอนได้แบบ easy โอเค นี่ ชิลเลย จังหวะนี้ นี่ เรียบร้อย นะ น่าเสียดายนะครับ ที่เขาเอาตัวรับออกไปแล้วอย่างชเวจองอินเนาะ อืม ทำให้ เหลือแค่กุญแจนะที่ drop ซึ่งก็ drop ยากซะเหลือเกินนะครับ นะ แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในส่วนของการ์ดนะครับ อ่า ผมแนะนำให้หยิบเป็นพวก อ่า buff damage พวกเพิ่มระยะนะครับนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีไอ้เจ้า อ่า รูปหมวกของอีกิทนะครับ ไอ้เจ้าแชมเปี้ยนเนาะ ที่มันจะมีบอสเกิดรัวๆ อันนั้นอ่ะ ผมแนะนำให้เลือกนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยได้เหรียญเยอะขึ้นนั่นเองนะ แล้วพอแบบบางคนเนี่ยอาจจะดวงไม่ค่อยดีนะ คือแบบเล่นไป ตั้งหลายรอบแล้วอ่ะ เออ กุญแจมันก็ยังไม่ drop นะครับนะ ทำให้เราต้องเก็บ อ่า สองพัน เหรียญเพื่อที่จะไปแลกกุญแจนะ ซึ่งมัน ก็นานนะ สองพัน เหรียญเนี่ยมันก็เก็บยากอยู่นะครับ ซึ่งผมก็แนะนำให้ อ่า เก็บเหรียญได้จากการที่เลือกการ์ดที่มันทำให้มอนโหดขึ้นนะ อืม แต่ต้องเลือกเท่าที่เราไหวนะครับ อืม ถ้าเกิดว่าไม่ไหวเนี่ย แนะนำให้เลือกพวก อ่า เพิ่ม damage นะครับ กับระยะนะ อืม หรือไม่งั้นก็เลือกอ่า อย่างละใบนะครับสำหรับมอนนะก็อย่างเช่นอ่า strong หนึ่งใบนะครับเดินเร็วหนึ่งใบแล้วก็หลบหนึ่งใบนะครับอ่าอะไรอะไรประมาณนั้นนะมันจะทำให้เราเนี่ย อ่าเก็บเหรียญได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค คือถ้าได้กุญแจมาเลยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะสำหรับผม มันต้อง drop แล้วล่ะอ่ะนี่นะครับอ่ะแล้วมีการ์ดพวกนี้เนาะให้เราเลือกสักใบหนึ่งก็ได้นะครับ อืม โอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะกลับมาอัพตัวข้างหลังต่อข้างหน้ามันน่าจะชิลละ เอ่อผมคิดว่าผมน่าจะต้องย้ายจูดาสมาไว้ข้างหลังปะ น่าจะไม่ต้องปะ โอเค ชิลแล้วครับพอมาถึง wave ที่ยี่สิบเนี่ยทุกอย่างมัน easy ไปหมดเลยนะทุกคนเนี่ยเห็นปะมอนมันเดินมาไม่ถึงไหนอะตายกันหมดแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่ามีชานะครับมันจะง่ายกว่านี้นะเพราะว่าชาเนี่ยระยะมันดีกว่าเบจิต้าเนาะ damage ด้วยนะครับอืม เคลียร์มอนได้ดีกว่าเบจิต้านะครับถ้าเกิดว่าเป็นชานะ แต่ในส่วนตรงนี้ผมไม่มีนะครับอืม นี่ อ่ะ อ่าเราสามารถใช้เป็นเซเบอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับนะเซเบอร์ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคชิวอะชิวจัดเลย เพียงเท่านี้แหละ ผมก็จะได้อ่าซองจินอูระดับ Vanguard มาใช้งาน นั่นทำให้เส้นทาง Noob to Pro ของผมนั้นง่ายยิ่งขึ้นไปอีก นะ นี่ บอสออกมาแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะ ต่อให้ไม่มี Monarch เราก็เคลียร์อ่าบอสได้ไวนะครับนะเพราะเราก็เลือกการ์ดช่วยเอานะ นี่ ชิวชิวมากนะวันนี้ โอเค อืม ผมว่านะใน คลิปต่อไปเนี่ย อี พี ที่สี่นะครับผมคิดว่ามันน่าจะ ค่อนข้างไปได้ไกลกว่านี้นะเพราะว่า ผมจะมีซองจินอูระดับ Vanguard ใช้พอผมมีซองจินอู Vanguard ใช้เนี่ยผมก็สามารถที่จะโซโล่ได้ทุกอย่างนะแถมซองจินอูของผมแม่งเป็น Monarch ด้วยเออมันจะทำให้ผมเนี่ยอีโวเป็นระดับ Vanguard ปุ๊บมี Monarch ติดไปด้วยมันทำให้ยิ่งโหดเข้าไปอีก แม่ นี่คือ แผนการที่ผมวางไว้นะ โอเค นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาอัพเบจิต้าให้ให้ตันจนอ่า ให้ตันนะครับตอน wave ประมาณสักยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะอืม ตอนนี้ปล่อยให้มันเคลียร์มอนไปนะครับอืม แต่อีจิโก้เนี่ยผมไม่แนะนำให้อัพขั้นสุดท้ายนะครับมันจะเคลียร์มอนไม่ทันนะ เพราะตอนนี้มันก็เริ่มเคลียร์ไม่ทันแล้วต้องอัพสักหน่อยแล้วครับ เนี่ยเวจิต้ามันจะเป็นเส้นตรงนะครับแต่ว่ามันจะเล็กมากเลยนะอืม อ่ะอัพไปเลยก็แล้วกัน นี่นะอ่ะถ้าเกิดว่าคิดว่าอ่าถ้าคิดว่ามันเคลียร์ไม่ทันนะครับ ก็ให้อัพไปเลยนะ นี่ อัพช่วยไปเลยนะครับนะ โอเค ตอนนี้ก็ wave ที่ยี่สิบหกแล้วก็ชิวๆนะครับ กุญแจต้อง drop แล้วจังหวะนี้ นี่ ไป ผมมัน easy จริงๆเลยนะอืม ถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับมี Monarch แบบว่า ยังไงอะทั้งทีมอะแบบปั้นมาดีจัดอะแล้วก็มี Monarch เนี้ยมันจะ easy กว่านี้อีกนะครับอืมแต่นี้ผมอิงจากคนที่ไม่มี Monarch นะ ทันไหมทันอยู่แหละ เดี๋ยวผมขายจูดาสมาช่วยดีกว่า อ่ะนี่ อ่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราให้ซองจินอูจัดการบอสไปกันละกันเนาะ ให้จูดาสมาช่วยข้างหลังดีกว่านะครับอ่ะผมคิดว่ามันน่าจะ เคลียร์ไม่ทันนะเมื่อกี้อืม โอเค easy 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 เลยอย่างนี้ easy เลย ชิวจัดเลยนะทุกคน นะครับอ่าซองมันก็เคลียร์บอสไว้อยู่นะอืม นี่ ชิว ผมบอกเลยนะ Vanguard อยู่แค่เอื้อม นะแล้วก็ อี พี ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าผมจะต้องเอ่อได้ลงประตูและอีเวนต์นะครับนะ เพื่อที่จะได้หาคางูยะระดับ Vanguard นะมาใช้งานแล้วก็รวมไปถึงริมารุที่เป็นตัวลับด้วยนะครับ ผมอยากได้มาก ผมจะต้องได้มันมาครอบครองอย่างแน่นอน ไปเว้ย อืม easy จริงๆ โอเคนะพอ wave สามสิบนะครับถ้าเกิดว่าอ่าบอสเบลุมันเดินออกมาปุ๊บไอมอนพวกนี้เนี่ยมันจะหายไปทันทีนะทำให้เราเนี่ยจัดการบอสได้แบบ easy easy เลย ชิลมาก อ่าเลือก damage ไว้กัน โอ้ชิลจัด เห็นปะอิจิโกะมันตีทีนะมันทะลุถึงข้างหลังหมดเลยนะครับ นี่ ตัวของเบจิต้าแม่ง เส้นมันเล็กไปนิดนึงว่ะเออ ระยะมันไกลก็จริงนะครับแต่ว่ามันแคบอ่ะ มันไม่ดีเท่าอิจิโกะ อืม เอาเลยได้อยู่ โอเค นี่ก็ wave สามสิบแหละ รอบอสออกมา ทีนี้ผมก็ผ่านแบบชิวๆ จี จี easy เลย นี่แหละ เส้นทางสู่ Vanguard ของผม easy มาก มา ต้องผ่านแล้ว บ้าทุกคนมอนแม่งเดินออกมากองกันเป็นอะไรเลยเนี่ย อืม เออ ถ้าเกิดว่าเอาอีกิทมาแทนจูดาสนะครับ มันจะเคลียร์มอนตรงนี้ได้อ่าง่ายกว่านี้เนาะอืม โอ้ easy มาก easy มาก ผมต้องไปฟาร์ม reroll เพื่อมาสุ่ม อ่า buff ให้พวกนี้มั่งแล้ววะ แบบบางตัวละครที่ผมได้มาเงี้ยมันยังไม่มี buff ลุงใช้เลยอย่างอลูคาสอีกิทอะไรพวกเนี้ย อืมไอเซนิก อ่ะเบลุเกิดแล้วครับทุกคน อ่ะมอนพวกนี้หายไปละ อ่ะผมจะทำการขายจูดาสแล้วไปวางข้างหน้าแล้วกัน ให้มันเคลียร์บอสได้เร็วๆนะครับ นี่ ปั๊บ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  บ้า easy เลย โอ้โอ้เลือดแค่สิบหกล้านเอง ชิว เนี่ยจูดาสนี่เป็นตัวละคร Battle Pass ที่ดีมากๆเลยนะแต่ ผมเสียดายระยะมันระยะมันแบบว่าเล็กไปนิดนึงอ่ะอืม ผ่านแล้ว เรียบร้อยนะครับกุญแจไม่ drop นะโอเค แค่นี้แหละผมก็ผ่านแล้วโอ้นะ ผมต้องขอตัวไปลงก่อนว่ะในจังหวะนี้นะครับเพื่อผมเพื่อที่ผมเนี่ยที่ได้ทำซองจินอูให้เป็นระดับ Vanguard นะครับทุกคนนะ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะขอตัวไปลงก่อนละบ๊ายบาย